ดี๋ยวไปคุยกับฝ่ายกฎหมายแล้วคงจะมีการสื่อสารให้สังคมเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นคำชี้แจงเคลียร์จากทางร้าน ลูกไก่ทองใช่ไหมฮะช่วงนี้พักแป๊บเดียวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับพามาดูเรื่องนี้เขาบอกว่าเมื่อคนที่เป็นภรรยาต้องทำหางานหาเงินงกงกแล้วเอาเงินให้สามี ไม่ได้ให้เอาไปใช้แต่เอาไปซื้อกัญชาแล้วดูวันไหนที่ไม่ให้เงินแล้วสิ่งที่มันทำกับผู้หญิงคนหนึ่งเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ช่วงหน้าครับ
โลกเนี่ย จะไม่มีรสชาติใหม่ๆ ไม่มีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆไม่มีสถานที่ใหม่ๆถ้าเรายังยึดติดกับกรอบเดิมๆออกไปฟินแบบไร้ขีดจำกัด ออกไปค้นหา สร้างสไตล์ใหม่ใช้ชีวิตให้ไกลกว่า ยามาฮ่าฟินใหม่รับประกัน5ปีแบบไม่จำกัดระยะทางถึง31ธันวาคมนี้
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว AirX AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนานผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก RX อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่แกช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหนฉันเทียบมาให้แล้วว่าถูกชัวร์คือมีแจกโค้ดลดเพิ่ม 50% และมีส่งฟรีด้วยนะวันนี้ถึง31ธันวาคมนี้มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
มาเล่นซ่อนหากัน อยู่ไหนนะ หาไม่เจอ โอ้ป่วยอีกแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
ทุกวันของการเรียนสำคัญอย่าปล่อยให้ลูกต้องขาดเรียนดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ใช้เดตตอลตรงนั้น เพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว สุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วยเดตตอล
ใหม่ทีมเคน by MEA พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้าบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพถามเคน by MEA
Vivo V29 5G เซลฟี่ได้กว้างขึ้น Aura Portrait พิเศษกว่าเดิม ไม่ว่าจะโทนแสงไหนก็เอาอยู่ Vivo V29 5G Aura Portrait พิเศษทุกความรู้สึก
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
หอมไหม
ยิ้มของเธอแค่ครั้งหนึ่งหัวเราะของเธอแค่ครั้งหนึ่งเธอรู้ไหมมีค่าแค่ไหน เธอเป็นคะแนนเป็นรางวัลและเป็นเหมือนดังของขวัญ ที่เติมให้ชีวิตฉันสวย งาม
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
รักดี
ขัดไม่ออกสักทีเหนื่อยแล้วนะ
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ยังไม่สะอาดเลยเนี่ย
นี่ยังล้างด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมดาอยู่เหรอครับ ลองฮาปิก Power Plus เนื้อเจลเข้มข้น ช่วยกระจัดคราบดีกว่า 10 เท่า สะอาดง่ายเลือกฮาปิก
บัตรกดเงินสดมีทุนตามฝันแบบทันเวลา มี Card X ไม่ว่าฝันไหนก็เป็นไปได้ คล่องขึ้นอีกเยอะ Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลเป็นได้อีกเยอะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ห้ามพลาดเทศกาลแถมใหญ่แห่งปี ซื้อ 1 แถม 1 ของกินของใช้ซื้อ 1 แถม 1 นี่ก็ 1 แถม 1 ถึง 6 กันยายนนี้ พิเศษ 3 วันเท่านั้น รับเพิ่มคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จสูงสุด 280 บาท ถึง 3 กันยายนนี้
เติมอะไรอีกดีอะเติมนี่ไง
มีชีวิต
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สนับสนุนโดยปาปริก้าสไปซี่ราเมงหอมกลิ่นซุปราเมงเข้มข้นปาปริก้าสไปซี่ราเมงเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมี zinc L-carnitine และโสมสกัด
พาคุณผู้ชมไปเชียงรายค่ะคนขับรถบรรทุกกำลังขับไปอยู่ดีๆแล้วไปจอดอยู่ใกล้ๆกับสุสานในพื้นที่ของบ้านสันจำปาสักพักมันมีเสียงตอนตี 2แล้วเสียงมันเป็นเสียงแบบนี้จริงๆนะ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเราจำลองเหตุการณ์ แล้วเสียงมันดูน่ากลัวแล้วใช่ไหม อันนี้คือภาพจำลองนะ ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นในส่วนของคลิปที่เจ้าของรถเขาถ่ายไว้น่ากลัวกว่านี้อีก น่ากลัวกว่านี้เยอะเดี๋ยวไปดูคลิปที่ทางด้านของเจ้าของเขาถ่ายไว้